อ่ะเอาเลยว่ากลับมาแล้วจ้ะเพราะว่าปกติเฮ้ยเราเคยทำ React aespa ยังนะ
aespa หรอเหมือนยัง
น่าจะยังปะ
ยังยัง
นะยังยัง
เออ
อืม
ซึ่งฉันน่ะติด aespa กับชีปอมานานนมนะคะเห็นมาตั้งแต่แบบตัวยังเป็น AE 3ตัวเท่านี้
อืม ตัวเล็กๆอยู่เลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงคราวแล้วของซูเปอร์โนวา ซึ่งจะบอกก่อนว่าสองคนนี้ดูมาแล้วแต่ฉันยัง
ปล่อยโป๊ะเลยเหรอ
เปิดโป๊ดิ
เปิดโบเลย
โอ้ยแค่สีหน้ามึงดูเขาก็รู้แล้วค่ะ ส่วนฉันน่ะเห็นคัดยุบยิบยิบแต่ฉันไม่ดูเพราะฉันตั้งใจจะมาดูแต่ฉันดู stage แล้วนะเพราะฉันต้องแกะท่าไงแกแล้วว่าเราเป็นสาว AE คนหนึ่งนึกออกปะ
อืม อืมสาวเอ
มันขาดไม่ได้
สาวเอ
สาว AE ที่ไม่ใช่ AE ที่เป็น I ที่เป็น AI นะแต่เป็น
เป็นเอขายงาน
AE ที่ดีลงานอีดอกไม่ใช่ไม่ใช่
มีไงทีนึง
ซึ่งอันเนี้ยเป็น location ที่ถ่ายที่ประเทศไทย
ใช่
เฮ้ยทำเล่นๆ production ไทยเขาก็ไม่ใช่ยิบย่อยนะจ๊ะเขาก็แบบ
อืมทำดีทำดีทำดีเลย
ทำดีทำถึง
อือหือ
ซึ่ง หลังจากที่ MV นี้ออกอะปรากฏการณ์อะไรไม่รู้แม่งออกมาเต็มเลยแม้แต่นาซายังออกมาเลย
อืม สุสุสุซูเปอร์โนวา
ซูเปอร์โนวาใช่เลยอันนั้นคือแบบเลิศมากแล้วล่าสุดมีดาวตกปะก่อนที่
มันลาก
Armageddon จะปล่อยเพราะ Armageddon อาจจะปล่อย
ใช่
อืม
week
ใช
อืม
หน้า 27
่ใช่
ซึ่งอันนี้ก็คือแบบว่าเอ้ยถ้าสมมติจะทำอันนี้แล้ว Armageddon ฉันก็อยากทำฉันจะทำอันนี้ก่อนเพราะว่าถ้าสมมติว่าทำ
อืม
Armageddon เลยแล้วไม่ทำซูเปอร์โนวาก็จะแบบ ดูตลกอ่ะ
อืม
ก็เลยทำอันนี้ดูดีกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเริ่มกันเลยจ้ะ อุ๊ย
เลิศ เลิศปะล่ะ
ตกรถอีกแล้ว
แมวอ้วนตกลงรถอ่ะ
พี่สาวแวมไพร์ เออเออ
แล้วมีการ
เออ
เออ
อะไรนะ
ชอบ
teaser ตลกไหม MV ตลกกว่านะ
เออมันเลิศอ่ะ
อ๋อจะเห็นความมีมอะไรนั้นอยู่
เออในมีมแบบเลิศ
กระจกรถไปเลยดิ
พี่หน้าผมแกะอันใหญ่แล้วแต่เอาจริงผมแค่เนี้ย
ไก่เน่า
<laughs>
น้องไก่เน่า
ผมแดงมันนิ่งๆนะจ๊
เมื่อกี้หมายิ้
อืม
ะ
ม
เลิศนี่พี่สาวเลิศที่สุด สุสุสุซูเปอร์โนวาเออ เออ
เจ้าละ
ต่างดาวสาว
อ๋อชีมีพลังพิเศษอีกแล้วเนาะ
ใช
ใช่
่
คาลีนาล็อกเก็ตพันชา
เมื่อ
อืม
เมื่อกี้ใครอ่ะวิเทอร์เหรอ
ใช่
นี่ท่อนนี้แหละชอบมาก
พี่น่าเลิศว่ะ
เลิศ
อุ๊ย
เอ้ย
คือยิงนิ้วตัวเองไปใส่โทรศัพท์จีเซลเหรอ
อยู่แล้วไม่ใช่คนธรรมดาที่ไหน
เมื่อกี้ Are you human
ไม่ใช่คนธรรมดานะจ๊ะเออ
นี่ปะ
เออชอบมากอีท่อนเมื่อกี้
นี่ป้าที่คือที่บอกว่าแบบ teaser ตลกแล้วอันนี้ตลกกว่าอีกนะ
โอ้ตอนดูครั้งแรกอะแบบ เลิศ นี่เออตัวแม่
เฮ้ย เข้าบ้านไม่เคาะประตูนะจ๊ะทะลุกำแพงมาเลยจ้ะ
ชอบมา กเก๋อะ
ชอบแบบว่าความจุดไฟอ่ะ
จริง
อืม
นิ่งๆคือเป็นมีมหลายอันมากเลยนะ ต่อให้โลก่จะชิบหายแค่ไหนก็ยังจะ on โซเชียลอยู่
นี ฉันก็มีเออ ฉันมีความ ฉันมีความสุขฉันมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นฉันไม่สนใจทั้งนั้น
แบบ มีมแบบแอมไฟว่า
เออ
เออ
ชอบมาก
ชุดเขาเลื่อมอยู่เนาะ
เก๋
ยายไก่เน่าของพี่
เลื่อมยันผม
ใช่
เลื่อมยันผม
ไฮ
สุดๆเออมันเลิศ
ไลท์ชีมาเต็มนะไฮไลท์มันวิงอ่ะ เออ
ต่อให้ไม่รู้มาก่อนว่าถ่ายที่ไทยอ่ะดูก็แบบ
จริง
นี่มันใช่เลย เออ กระเทยโอเอะ
เออเออเอะ
อะโอเอะ
เออเอะ
เลิศอ่ะ เหมือนกังฟูแพนด้ามันเลิศ
โอ้ จริง
มันเลิศมาก
เฮ้ย
เก๋สุด นี่สาวต่างดาวนะคะ เออ
คราวที่แล้วเป็นไรนะใส่รองเท้าพุดเดิ้ลรอบนี้ใส่รองเท้านกกระจอกเทศ
มันเก๋
ไก่เน่า
เออ
ไก่น่ารัก
น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
เหมือนเขาบอกว่าจีเซลเป็นคนเดียวที่เป็นคนยังเป็นคนอยู่ปะ อันนี้ไม่แน่ใจที่เขาเดาๆกันต้องรอดู
อืม นี่โคตรดีมาเนี่ย
อันเดียชอบมาก
แบบ
ตลก
มันนำเทรนว่ะมันนำเทรน
จริง แล้วขยับไม่ใช่แค่ปากนะแบบหัวแอบขยับได้หน่อยหนึ่งด้วย
มันเก๋ มันเก๋อ่ะ
จริง
เราดูตอนสุดท้ายนะดูตอนสุดท้าย
อุ้ยหญิ ง
เออ
ว้า
แฟนคลับชอบตัดคลิปไปล้อเหรอตัดให้เลย ตัดให้เลยไม่ต้องไปตัดเองตัดให้เลยจ้า
เหี้ย
ไม่สวย
มันเป็นมีมนะเว้ยมันเป็นมี
ตลกว่ะ
ม
อันนี้เป็นเพลง side B ป่ะ Supernova หรือเป็น
ใช่มันเป็นจริงๆมันก็เป็นเพลงโปรโมทปะเหมือน
หรอไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ Armageddon อ่ะมันเป็นชื่ออัลบั้มเลยแล้วก็เป็นเพลงแบบโปรโมทใหญ่เลยอะไรเงี้ยเออเป็น
อ๋อ เออ เออเออ
feel นั้นอ่ะน่าจะเป็น feel นั้นนะ
เออ
ขนาดนี้ดูที่สองครั้งที่สองก็ยังแบบว่ายังตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่าแบบว่า
เออ
ชอบอ่ะ
ครั้งแรกๆไม่ได้โฟกัสขนาดนั้น
มันเป็นมีมไปหมดเลยอะใน MV อ่ะคือทุกอย่างในนั้นมันเป็นมีม
ใช่ มันรวบรวมความไวรัลในแต่ละช่วงอะไรอะพวกแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราฮิต
อืม
AI ขยับปาก
ไข่ปลา
อืมอืม
ฮิตแบบ มีมไฟมีมนู่นมีมนี่อะไรอย่างเงี้ย
ฮิตมีมตัดต่อไอดอลปังปังปังปึ้งนี่ตัดให้เลยจ้ะตอนท้าย
เออ
ตั้งแต่ตกรถแล้วไอ้ตก
ชอบมาก
เออ
รถอะเห็นบ่อยว่า
เออ เออเห็นบ่อยนะไอ้ตกรถ
แบบว่ามันจะมีที่แบบว่ามีมที่แบบหมุนมาแล้วก็แบบเป็นแบบโค้ดหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าที่แบบตกเปอะเออถ้าทุกคนจะเห็นจะเป็นเห็นอันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมมัน เออ มันเป็นมีมไปหมดเลยแล้วมันแบบว่า มันล้ำนำคนอื่นไป
อืม
ใช่
แล้วอะ
อืม
MV เพลงอะไรเงี้ยเออแล้วเพลงอะพูดถึงเพลงก็คือ
เออ
ได้โปรดิวเซอร์ที่นี่ชอบมากก็คือเดมจอยเออและเดมจอยอะเขาเป็นคนที่ทำเพลงในลักษณะที่แบบติดหูอะ
เออ อ่า เออเออ
ถ้าแบบว่าใครสงสัยว่าเดมจอยคือใครคือเดมจอยก็คือคนที่ทำเพลงให้กับ
อืม
NCT 127เพลงสติกเกอร์
อืม อืม
อ่ะมันก็จะมีอีท่อน
มันจะเป็นท่อนที่กล่อมหูเราอะ
เออกล่อมหูอันนี้ก็อะโอเอ
เอ๊ะ
อยู่อย่างเงี้ยเออมันก็อยู่อย่างเงี้ย
ทุกคนต้องร้องท่อนนี้ได้นึกออกปะ
อืมอืม
เออแล้วติดหูเนาะ
สังคมมอมเมาเยาวชนโอเอ๊ะ
เออเรียกว่าโอเออ่ะมันโอเอทุกวันเลยอ่ะชอบมาก
ใช่เลยอ่ะ เออแล้วคือจะบอกว่าตัวอัลบั้มของ aespa รอบเนี้ยสวยนะ artwork มันคือความเป็น aespa เลยอ่ะสาวต่างดาวของแท้อะไรอย่างเงี้ย
มัน มันดีมากมันดีไปหมดเลยอะคือมันเป็น
อืม
first full album ปะเออที่ดีมาก
ใช่ใช่
หรอเพิ่งหรอ
ใช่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 
first full album ที่ดีมากเออ
ปกติจะเป็นมินิอัลบั้มแล้วก็เป็นซิงเกิลแต่อันนี้เป็น
อืม
full แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยรอติดตามได้เลยเพราะรู้สึกว่ามีอะไรให้เราดูอีกเยอะแน่นอน
อืมมันเลิศมากเลย
aespa เพราะฉะนั้นแล้วไม่สามารถเหยียบ aespa ได้นะคะเพราะว่าเหยียบตัวเองขึ้นชาร์ตไต่ลวดแล้วจ้าตอนนี้
7 วันติด
เออ
7 วันติดก็ เรียกได้ว่าเอะโอเอะเอโอ
เออ
เออ
เออคือเพลงใช่เพลง
ซูเปอร์โนวา
เออซูเปอร์โนวามันติดหูแล้วก็แบบที่จริงอะมันมี
มันติดหูอ่ะ
story ด้วยนะ
อ่า
อืม
อ่า
อ่
ไหนเรา
พอจะรู้หรือเปล่า
า อ่
ไม่รู้
พอจะรู้หรือเปล่าก็จริงๆอะ
าแล้ว
story อันนี้แบบไม่ได้ official หรืออะไรนะ
เออ
คิดไปเองล้วนๆ
อ่
อ่าอ่า
ก็คือตอนที่ดราม่าตอนที่เพลงดราม่าเพลงที่แล้วอะ
า เออ
เหมือนมันก็มีเป็นการต่อสู้ระหว่าง aespa กันเองคนมันก็อาจจะสงสัยนิดนึงว่าทำไม aespa ถึงมาสู้กันเอง
อ๋อ เออเออ
อืม
ก็คือต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็คือaespa
เออ
จะมีไอเป็นของตัวเองใช่
อืม
เออ
ไหมสี่คนก็คือไออันเนี้ยมันหลุดมาในโลกแห่งความเป็นจริง
เออ
ตอน Welcome to my world
ไอตัวที่ฉันเรียกว่า AE นั่นแหละ
เออหลุดเข้ามาเพื่อมาต่อสู้
อืม
กับ aespa ในเพลงดราม่า
อ๋อ
ชีเป็นแบบว่า Android Become Human เหรอ
เออ Android Become Human แล้วเพลงนี้ก็คือเพลงของอะไรไม่ใช่ aespa นะแต่เป็นเพลงของไอ
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าอะไรมีพลังอะไรกันไม่รู้ไม่ใช่คนปกติเลยดูแบบ
เออ เออเออเออ ไม่เพราะทุกคนดูสลวนอะนึกออกปะ
ไม่มี เออ
อืมอืม
พี่นาก็แบบโอ้โหทรงพลังอ่ะเออ
มีเขี้ยว ล้มลงมาจากตึกหนิงหนิงก็จุดไฟได้แล้ว
อืม
เออ
ก็หัวเราะทั้งทางที่ไฟไหม้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าคือในเนื้อเรื่องก็น่าจะประมาณว่าพี่จีเซลอะเป็นคนที่เป็นไอที่มีสติมากที่สุดก็คือไม่รู้จะพูดยังไงอะชีมีสติที่สุดอะเพราะว่าชีมีพลังย้อนเวลาเพื่อจะกลับไปแก้ไขสิ่งที่ทุกเห็นป้ามันจะมีซีนหนึ่งที่มันจะเป็นซีนที่แบบ
เออ เออเออ อ๋อ
backward ไปในตอนแรกที่พี่นาตก
เออ เออ
ลงมาใส่รถก็คือชีจะกลับไปแก้ไขความชิบหายที่พี่น้องๆของชีอะทำไว้เออแบบแกอยู่เหมือนคนปกติไม่ได้หรือไงอะไรอย่างเงี้ยเออชีก็จะแบบ
อืมอืมอืม
อุ้ย
ชีจะกลับไป
ซื้ออยู่ซื้อ
แล้วการที่อาร์มาเกดดอน
เอออันนี้คิดเองนะ
อาการที่อาร์มาเกดดอนจะมาแปลว่ามาจัดการเย็บตัวพวกนี้ที่หลุดมาปะ
เขาอาจจะเป็นการเพราะว่า Armageddon มันคือจุดจบของโลกป่ะถ้า
เออเออเออ
อืมอืม
เป็นหนังนะถ้าเป็นอิง
อ๋อ
อืม
ตามหนังอะไรอย่างงี้นะ
เออเออ
เป็นอุกกาบาตที่จะพุ่งชนโลกแล้ว
ใช
อ๋อ
โลกล่มสลาย่ปะ
เออใช่นี่ไงเป็นการต่อสู้กันระหว่างยายต่างดาวกับสามมนุษย์หรือเปล่าเออเป็นการแบบ
เออ เออ
เออต่อสู้กัน
แล้วจะบอกว่าระหว่างที่รออาร์มาเกดดอนเหตุการณ์ประหลาดต่างๆเยอะมากคุณนะเดี๋ยวมีอะไรนะกลุ่มสีดำๆที่มันลอยๆเดี๋ยวมีดาวตก
ไม่ใช่กันมันคือการยิง ad
เออ
<laughs> มันคือการยิง ad ค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นดาวอะไรนะดาวเคราะห์ที่พุ่งมา
เออ
ที่บราซิล ไม่ว่าจะเป็นพลาสมาที่ออกมาจากพระอาทิตย์หรือว่า
เขา
เฮ้ย
คิดไปแล้วหรือเปล่าว่าต้องเป็นช่วงนี้
เออ
เออเขายิง ad
เฮ้ยก่อน
แสงออโรราที่เห็นที่ไหน
เออก่อนออโรร่ากำลังจะพูดเลย
เออเขาเห็นแสงออโรราแปลกๆนี่คือ
เชี่ย
teaser ทั้งนั้นเป็นการยิง ad ล้วนๆการตลาด
ฮัลโหลนาซาทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกไหมคะ
ดูคิดดูสิการที่นาซาจะมาทวิตเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
เอออยู่ๆเขามาทวิตว่าสู่ซูเปอร์โนวาถ้าไม่ได้ยิง
เฮ้ย
ad เราทำอะไรนี่คืออะไร
หรือว่าเอาจริงๆแล้ว SM มี contact นาซา
แต่จริงๆอ่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้เชียร์จะมี
เอ อ
เออแต่จริงๆอ่ะมันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าเออมันดีมากเลยนะกับการ
แผน
เออ
ที่มันมีเพลงซูเปอร์โนวาขึ้นมามันเหมือนทำให้คนอ่ะ
สนใจ
สนใจในวงการวิทยาศาสตร์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เรื่องพวกวิทยาศาสตร์มากขึ้น อืม
มันมีประโยชน์ล้วนๆเลย
เออ
นอกจากจะมีความขบขันใน MV อ่ะแกยังมีประโยชน์ในนั้นอีกเยอะทำให้เรารู้ว่าซูเปอร์โนวามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออถูก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ฝากติดตามสาว aespa ด้วยซึ่งนี่มองว่า aespa มีอะไรให้เราติดตามอีกเยอะมาก
ใช่
SM เลี้ยงศิลปินระบบปิด แต่อันเนี้ยเริ่มเป็นระบบเปิดแล้ว เพราะว่า aespa เริ่มแบบมีเพื่อนมีคนรู้จักแบบ
อืมอืม ใช่
เออเป็นกลุ่มๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเออรู้สึกดีนะที่เห็นศิลปินมีเพื่อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม อืม
ได้ดูหลากหลาย character มากขึ้นบนโซเชียลของเขาเพราะฉะนั้นแล้วติดตาม
อืมอืม
aespa กันด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามพวกเราจอยลดาด้วยจ้า เพราะว่าตอนนี้จอยลดาเข้าสู่จอยด้อม เรามีศิลปินมาหมุนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอาที่ผ่านมานะ ก็จะเป็นแบบว่า โซล่าเนฟานวิสเซลอ่ะเพอร์เซสฟลิปโปรเจกต์มันอะไรอย่างคือเยอะมาก
เยอะ
แล้วจะไม่ได้มีแค่นี้ อนาคตจะมีเยอะกว่านี้มากๆ รอติดตามได้เลยค่ะ คือแบบไม่ต้องห่วงแล้วเราจะมีศิลปินมาหมุนอีกเรื่อยๆ และที่สำคัญตอนนี้เรากำลังจะมีในส่วนของ Membership ซึ่ง Membership อันเนี้ยอะถ้าทุกคนรู้จักก็จะเป็น feel เหมือนแบบว่า Weverse อะไรอย่างงี้ แต่เราขั้นกว่านั้น เราไม่ได้แค่คุยแชทแล้วจบ
ยังไงสิ
เรามีคอนเทนต์ เรามีไลฟ์ เรามี PK เรามีทุกอย่างที่จอยลดาใช้อยู่แล้ว แล้วเราจับศิลปินมาใช้งานวันนี้ เราจะเป็นจอยดอมที่มอบแพลตฟอร์มดิเทคค่ะ เราจะเป็นจอยดอมที่มอบแพลตฟอร์มพวกนี้ให้ศิลปินเข้ามาใช้ เอ
อ
เรียกสิ่งนี้
อ
ืม
ว่า Exclusive Content ได้หรือเปล่านะ
ถูก มันจะมีวันๆอยู่ที่ไหนเอาศิลปินมาไลฟ์แล้วเขาได้แบบส่วนแบ่งส่วนเบิ่งไปด้วยอ่ะ เฮ้ยมันเลิศปะ
เลิศนะ
เออ เห็นไหม
ให้น้องๆได้รับในสิ่งที่เราให้ไป
เออ
ถูก เพราะฉะนั้นแล้ว add ขึ้นได้เลยจ้ะ ปึ้ง แถบวิ่งนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้เราสามารถเปิดรับในส่วนของตัว <laughs> สปอนเซอร์ ปึ้ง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 เข้ามาได้เลยจ้า เพราะฉะนั้นเราพร้อมรับนะคะทุกคน แล้วก็ติดตามจอยลดาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก้าวเข้ามาอีกขั้นหนึ่งของการเป็นจอยดอมแล้วเรา welcome ในส่วนของตัวไอดอล T-Pop แล้วก็อนาคตจะมีเคป๊อปหรือเปล่า เออ
ลุ้นเลย
เออ
ลุ้นเลย
จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าติดตามดูแล้วกัน เพราะฉะนั้นแล้วฝากจอยลดาด้วยนะคะ วู้แล้วเจอกันใหม่ที่ถัดไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย